เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
อีกหนึ่งประเด็นกันบ้างคุณผู้ชมสำหรับนักร้องหนุ่มอย่างน้องนนท์ธนนท์นะครับงานนี้ต้องบอกว่าเปิดใจหลังโดนวิจารณ์ไม่เหมาะเป็น คอมเมนเตเตอร์ นะครับนักร้องเสียงดีอย่างหนุ่มนนท์นนท์นนทนนท์นะครับที่วันนี้เนี่ยจะมาเคลียร์ประเด็นดราม่าขึ้นแท่นกรรมการรายการร้องเพลงที่อายุน้อยที่สุดจนคนมองว่าวุฒิภาวะไม่ถึง
เอา ค่ะ ค่ะ
งานนี้นะครับหนุ่มนนทนนท์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับเขาก็บอกว่ายากครับแต่เราก็ตัดสินณงานตรงนั้นที่น้องๆทำหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยกรรมการทั้งสี่คนเนี่ยเราก็ต้องตัดสินณเวลานั้นจริงๆเลยแต่จะมีการประชุมพูดคุยกันเวลาที่จะตัดสินใจอะไรนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับผ่านทาง
อืม
Instagram นะครับเป็น commentator ที่อายุน้อยมากๆจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าวุฒิยังไม่ถึงหรือเปล่านะครับงานนี้เนี่ยน้องนนท์ก็ออกมาตอบนะครับก็จริงนะคะไม่รู้จะไปเถียงเขาทำไมเออในสคริปต์มันเขียนนะคะไงฉันอ่านตามสคริปต์จ้ะ
อืม นะครับ เออ เออ
อ่ะก็จริงนะครับไม่รู้จะไปเถียงเขาทำไมผมดูทีวีมาผมก็ไม่เคยเห็นกรรมการอายุ ยี่สิบห้า ปีผมเห็นแต่อายุมากกว่านั้น
อื
แล้วก็รู้สึกยังไงกับการโดนวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนี้นะครับน้องนนท์บอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะเขาไม่ได้รู้จักเราเขา
ม อืม
เห็นแค่หนึ่งเขาไม่ได้เห็นทั้งร้อยของเรา
เออ
แล้วอีกอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้จักเขาก็เลยไม่รู้จะยังไง
เออ อ
แต่ในส่วนของผมแล้วเนี่ยตราบใดที่เราทำงานในวงการนี้ถ้าวันหนึ่งผมทำเบื้องหน้าไม่ได้ผมก็ยังชอบที่จะทำเบื้องหลังเพราะส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากจะเป็นเบื้องหลังมากกว่าผมไม่คิดว่าจะเป็นเบื้องหน้าด้วยซ้ำเป็นกำลังใจให้น้องนนทนนท์ด้วยแล้วกันนะครับบางทีเนี่ย
ื ม อืม อื ม
สิบคอมเมนต์เนี่ยบาง ที่ไปคอมเมนต์ผ่านทาง Instagram เนี่ยบางทีก็ไปบั่นทอนความรู้สึกเขาเนาะแต่จริงก็เหมาะสมนะเขาคอมเมนต์ก็โอเค
ค่ะ บางทีไม่ได้รู้จักเขาด้วยซ้ำ คือต้องบอกว่านนท์เนี่ยคือเขาได้แชมป์เนี่ย The Voice เนี่ยตั้งแต่เขาเรียนอยู่ม
ใช่
หก ค่ะคุณคือเด็กยุคนี้บางคนไม่ทันเขาด้วยซ้ำว่าเฮ้ยนนท์มาจากไหนเป็นใครและจะบอกว่าเป็นคนที่ประกายคือความสามารถเขาเพียบพร้อมแล้วคือ
เออ ใช่ ถูกต้อง
ด้วยศักยภาพด้วยเพลงต่างๆนี่ดังเกือบทุกเพลงเลยนะที่ออกมา
เอาจริงๆน้องนนทนนท์อย่าไปคิดอะไรมากเลยเดี๋ยวนี้เกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ แต่ฉันว่าน้องนนท์คงไม่ได้คิดเยอะแหละเขาที่เขาบอกไปว่าเฮ้ยเขาเห็นเพียงแค่หนึ่งไงเขาไม่เห็นร้อยของผม่นะคะเรียนคีย์บอร์ดก็นะช่างหาสรรหาคอมเมนต์ไปเนาะนะคะเอาเวลาคอมเมนต์เนี่ยไปฝึกฝนตัวเองดีกว่าเนาะละกันนะคะ
เออ ใช ครับ เออ